สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอประวัติและผลงานของท่านหญิงแผ้ว สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง. นางสาวนลินนิภาแซ่ว่า สอง. นางสาวชนาภาแสวงสาย สาม. นางสาวอชิรยานดาวเรือง สี่. นายปัญญาวิสิตสายศรี ห้า. นายพงศกรรับประโคน หก. นางสาวเมตตาจันทพักษ์และ เจ็ด. ดิฉันนางสาว Thitsanamadee Namakun เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ประวัติและความเป็นมาท่านหญิงแผ้วสุทธิบูรณ์เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ณ จังหวัดฉะเชิงเทราอาณาจักรสยาม เป็นบุตรคนที่สองจากบุตรทั้งหมด ท่านหญิงแผ้วเคยศึกษาที่โรงเรียนในวังสวนกุหลาบ และสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนประชาทิพยากร
ท่านหญิงแผ้วได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ จังหวัดกรุงเทพมหานคร
คู่สมรสสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หม่อมสนิทวงศ์เสนี หม่อมราชวงศ์ตัน สนิทวงศ์ ท่านมีบุตรสี่คน
ผลงานการแสดงโขนของคุณหญิงแผ้วนะคะ ท่านได้แสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ในชุดปราบกากนาสูรค่ะ
ท่านได้แสดงละครไทยเป็นอิเหนา นางดรสา พระพิราพ นางเมขลา พระไวย และไกรทอง เป็นต้นค่ะ
ท่านได้แสดงละครพื้นเมืองต่างๆ เช่น ระบำสุโขทัย ระบำฉุยฉายฮาเนา นางพญาคำปินขอฝน ออกฟ้อนจันทราพาฝัน และมโนราบูชายัญเป็นต้นค่ะ